ตอนนี้ก็
เดี๋ยวจังไปเบิ่งเดี๋ยวส่งเขากล่องกลับก่อน
น้องเขาจะไปมีบ้านใหม่ที่สวยงาม ไปกินหญ้าอ่อนไปนอนน้ำใสครับ
ครับจากเชียงยืน
ไปเชียงราย
สู่เชียงราย เชียงราย
สู่เชียงราย
ครับภารกิจส่งน้องไป ภาคเหนือครับผม
ไปแล้วค่ะภาคเหนือค่ะ อันนี้สองล้านเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่าสองล้านเก้าค่ะ เจ้าเข้ากล้องเนาะบ่าวเกษตรเนาะ สองล้านเก้าอันนี้คือเจ้าของเจ้าของใหม่ อันนี้คือเจ้าของเก่า
ผู้ผู้ส่งไอ้ขึ้นรถ
โอ้โหขี่ยัง
เออขี่ขี่ไอ้ขี่พี่ไหมพี่เองเออผู้ขึ้นที่ก่อนเออ
อ้าวคนเลี้ยง
เออพี่จะไปภาคเหนือแล้วนะเออ
คนเลี้ยง ไม่ได้ขี่แล้วนะทีนี้เขาไปภาคเหนือแล้ว
เข้ากล้องจะไปภาคเหนือนะภูนะเออโอ้ย
เขากล้องจะไปอยู่เชียงรายบอกเขากล้องนี้
ไห้อีหลี <laughs> ร้องตามเราคนเลี้ยง คนเลี้ยงร้องตามแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
พอแล้วว่าต้องแสดง
ไห้น้ำควายแล้วพี่น้อง ไห้น้ำควายแล้ว เราจะเอาไปภาคเหนือด้วยค่าตัว เก้าล้าน เอ้ยไม่ใช่สองล้านเก้าค่ะสองล้านเก้า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเออไม่เป็นไร
นี่เจ้าของใหม่
แม่เราบอกมันว่าจะให้
ไห้น้ำควายเหรอ ร้องไห้ตามแล้ว
ฟังกันก่อนนะฟังกันก่อน บอกว่าอย่าให้มาให้ เอาถือมาก่อน บอกดีๆบอกเขากล้องดีๆเดี๋ยว
อืม ผูกพัน
ปูร้องไห้จริงเหรอลูก ขึ้นหอดบ่ขึ้นหอดบ่ขึ้นหอดกล้องบ่ กูได้ให้อาหารเขากล้องนี่ ฮะผู้รีบเหรอ โอ้ยตายแล้ว
ความผูกพัน
เดี๋ยวบอกให้ตัวนี้พ่อสั่งสวยๆเด้อ
เอาอีนั่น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 เอาบักนั่นไหมเออเอาบักโกกซะเอาบักโกกเอาบักโกกแท่นพอมีบักโกกแท่นด้วยเอาบักโกกเอาบักโกก เดี๋ยวนี้ถึงว่า
กำลังอ่อย
อ่า
บักโกกแท่นเลย
กำลังอ่อยกำลังอ่อย
โอ้เดี๋ยวไอ้เต้าหู้ลุงหมอยกให้ยกไอ้เต้าหู้ให้เลย
เออเอาเอาบักโกกซะเอาบักโกกให้มันจบ โอ้ เอาบักโกกให้มัน ไปไปไม่ต้องเออลูก เอาบักโกกเอาบักโกก
น่าสงสาร
โบเล่โบเล่
ไปไปจูงเขากล้องขึ้น
น่าสงสาร
โบเล่โบเล่
รถไปจูงเขากล้องขึ้นรถไปจูงขึ้นรถเลย
โบเล่
ไปจำมา
เอาลงลงให้กอดเธอหนึ่งเอากอดซะกอดซะกอดเธอหนึ่งกอดซะ
ดมดม
เอ๊ รักควายเลี้ยงมา
ไอ้อีหลี
ของแท้เนาะ
จูงป้อนหญ้า น่าสงสาร
มาลูกมา ไปเที่ยวภาคเหนือแล้วลูกอ่ะลูกขึ้นรถ
อืมให้จังไดก็ต้องปล่อยละสองล้านเก้า <laughs> ร้องยังไงก็ต้องปล่อยละ
มันกูกูก็ให้วะ กูให้แม่งเลยล่ะ
สองล้านเก้ากูก็ให้คือกันแม่นบ่
โอ้ยจะมันน่ารัก
เออ
คำพูดเด้อบักหลาย
ขอบคุณ คำหน้าคุณหลัง
พี่หมอก็ให้ว่ามัน
<chuckles> ไห้นำหลาน ทั้งร้องไห้ทั้งจูง
โอ้ไปละไป
โอ้ย ไปลูกไป
อุ้ยขึ้นง่ายป่ะ
เออ
เอา
แม่ง ทั้งไห้ทั้งจูง
ไปเขากล้องเขากล้อง
อืม
แล้วนำไปบ้องหัว
อืม
เอามึงเอาเกียร์ไปซะ
เยี่ยม สู่เชียงรายค่ะ อือฮึ